สวัสดีครับ ผม Sinsae auto นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขและฮวงจุ้ยชั้นสูงครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ด้านเบอร์โทรศัพท์นะครับ เลข ยี่สิบห้า ครับ หรือ สองห้า เป็นเลขกำลังผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ เพราะมีเลขดวงจันทร์ครับ คือดาวแห่งเสน่หา แล้วก็ความมีเสน่ห์มากมายครับ ส่วนเลข ห้า เป็นดาวพระพฤหัสบดีครับ หรือเลขแห่งคุณธรรม เพราะฉะนั้นเลขนี้ครับจะเป็นเลขที่เข้าหาผู้ใหญ่ดีๆที่สุด และที่สำคัญคือเลขนี้จะช่วยส่งเสริมของเจ้าดวงชะตานะครับ ถ้าใครมีเลข ยี่สิบห้า ในเบอร์โทรศัพท์นะครับ จะทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ และที่สำคัญคือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ตลอดครับ แต่เลข ยี่สิบห้า มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งนะครับ คือคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบงาน และที่สำคัญคือต้องจริงจังกับงานด้วยครับ เพราะว่าเลข ยี่สิบห้า เนี่ยเมื่อรวมกันแล้วจะได้เลข เจ็ด ครับ เลข เจ็ด เนี่ยตรงกับเลขประจำวันของพระเสาร์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เลขเจ็ดเนี่ยครับ มันจะเริ่มมีความเครียดแฝงอยู่แล้วครับ แต่เลข ยี่สิบห้า เนี่ยถ้าใช้ดีๆนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะรุ่งเรืองมากๆครับ ตัวเลขนะครับไม่มีดีที่สุดหรือร้ายที่สุดนะครับ มีแต่ว่าเหมาะสมกับตัวผู้ใช้หรือไม่ ถ้าหากเหมาะสมจะยิ่งส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นไปครับ ตัวเลขเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่การทำตน หากคิดดีทำดีและพูดดีแล้วเนี่ย จะยิ่งส่งเสริมให้ดวงชะตาเราและเบอร์โทรศัพท์เราดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ผม Sinsae auto ไม่สนับสนุนให้เอาตัวเลขหรือเบอร์โทรศัพท์ไปเล่นการพนันนะครับ ชอบกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ